มุ่งมั่นเพื่อสังคม ใน Politicize บ้าการเมือง โดย พัชระสารพิมพา สุขุมนวลสกุล ชัยยันชัยพร และวุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์ สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน ปตทแข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน และลดผมร่วง เพิ่มผมหนา ดูแลหนังศีรษะ กับแชมพูจีวาน คิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับ Politicize นี่เป็นรอบที่สองแล้วที่เราจะคุยกันในวันนี้นะฮะสำหรับ Politicize นี่เป็นรายการสดนะครับ ประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้จะเป็นเรื่องอื่นไม่ได้ร้อนๆนะฮะร้อนๆเลยท่านผู้ชมนะครับนั่นก็คือเรื่องของพรบสถานบันเทิงครบวงจรนะครับหรือ Entertainment Complex ที่รัฐบาลนั้นดูเหมือนกับรัฐบาลเนี่ยนะฮะถอย แต่จริงๆแล้วไม่ได้ถอยนะฮะเพียงแต่คาร่างเอาไว้ในสภาอยู่ไม่ได้ถอยและไม่ได้ถอนด้วยนะครับเพียงแต่ว่าผ่อนเกียร์ จากเกียร์ห้านะจากเกียร์ห้าที่ต้องเร่งเต็มสปีด แต่ว่าตอนนี้เหลือแค่เกียร์ไม่รู้เกียร์อะไรต้องไปถามแขกรับเชิญของเรานะฮะว่าเอ่อที่เขาผ่อนผ่อนเกียร์อยู่เนี่ยเขาเป็นเกียร์อะไรจากเกียร์ห้าเหลือเกียร์อะไรนะครับไปคุยกับเสแมวพลโทพลดอนพัฒนถาบุตรอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติคุยกันสดๆเลยครับสวัสดีครับเสแมวครับ
สวัสดีครับพัชระหมูครับเชิญเลยครับเสแมวครับผมด้วยความยินดีครับ
โอ้โหปกรายการของเราวันนี้ทีมงานของเรานะครับทำมาสหรูหราอลังการบอกว่าพรรคร่วมแข็งขืนพรรคร่วมกบฏไม่เอา พรรคร่วมไม่เอาไม่โหวตให้ไม่โหวตให้พรบสถานบันเทิงครบวงจรนะโอ้โหอย่างนี้ต้องมาอ่านอนาคตหน่อยแล้วแต่อันอันที่จริงต้องไปถามเสแมวท่านผู้ชมผมว่าเสแมวมีข้อมูล
ครับ
ว่าที่บอกว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยแข็งขืนพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยกบฏพรรคร่วมรัฐบาลขู่ว่าจะไม่โหวตให้อันนี้มันจริงหรือเปล่ามันจริงหรือเปล่าเสแมวมีข่าวนี้ไหมฮะ
อันนี้นะครับเรามาดูจากปรากฏการณ์ก็ได้ บางคนก็บอกว่าจริงไม่จริงแต่ถ้าฟังจากผู้นำจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยอ่ะแสดงว่ามีการพูดคุยจริงแต่ใช้ภาษาว่าไม่เอาตรงๆเป้า เป็นการคุยแบบพี่แบบน้องการเมืองทั่วไปแล้วก็มีประเด็นนี้นี่แหละก็แสดงว่ามีการพูดคุยจริงแต่ใช้ภาษาการเมืองแต่สัญญาณชัดเนี่ยเพิ่งกำลังประชุมสภาผู้แทนราษฎรอยู่เลขาธิการพรรคภูมิใจไทยนะครับลูกท่านเนวินก็บอกว่ายังไงพรบนี้ที่มีคาสิโนไม่เอาด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แหละเป็นสิ่งบอกเหตุที่น่าจะสนใจและคุยกันต่อไป ฉะนั้นตรงนี้ที่พัชระ หมูเริ่มต้นนะบอกว่าเอ๊ะวันนี้ ไม่ใช่ว่าถอน ว่าเลื่อนเหมือนนิ่งอยู่แต่หยิบญัตติอื่น มาพูดนั่นแหละครับ อันตรงเนี้ยปรากฏการณ์กับการดำเนินการลักษณะเนี้ยเพียงแต่ว่าไม่ให้เสียเหลี่ยมเสียหน้าเท่านั้นแหละ แต่สุดท้าย มันจะจบลงด้วยการเลื่อน แต่พอเลื่อนแล้วจริงๆเนี่ยไปปลายทางไปจบที่ถอนอยู่ดี เพราะเมื่อฟังเลขาภูมิใจไทยพูดแล้ว มันจะไปผ่านได้อย่างไรล่ะเพราะเสียงของรัฐบาลมันจะไม่ถึงที่จะยกมือผ่านพรบฉบับนี้ใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับ ท่านเสแมวพูดมามีประเด็นมากกับเลขาธิการของพรรคภูมิใจไทย ต้องบอกว่าเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยชื่อชัยชนกนามสกุลชิดชอบ ฉะนั้นเนี่ยต้องรู้ว่าพ่อเนี่ยคือใครนะฮะ พ่อเนี่ยคือใคร อ่า
ประกาศว่าเป็นลูกเนวินเลยในสภา
เออ แล้วไม่ใช่ไม่ เออ น่าสนใจมากว่าไม่ได้ลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าผมชัยชนกชิดชอบ สสอย่างง้นอย่างนี้ธรรมดา
อ่าพูดด้วยครับ
แล้วบอกว่าผมเป็นลูกพ่อเนวิน
ผมชัยชนกชิดชอบเป็นลูกเนวินด้วยใช่ครับ
ไม่มีนะ ท่านผู้ชม จู่ๆนี่จะอภิปรายในสภานี่ถ้าดราม่ามาแถมนี่ประธานนี่ไม่ให้ แล้วก็คือถือว่าเรียกว่าเป็นการประกาศนอกบทอะไรไม่ได้ คุณต้องบอกว่าคุณเป็นสมาชิกรัฐสภา เป็นสภาผู้แทนราษฎรพรรคอะไร ปาร์ตี้ลิสต์เขตไหนหรืออะไรยังไงแค่นั้น แต่นี่จู่ๆ จู่ๆมาบอกว่าผมเป็นลูกพ่อเนวินชิดชอบ เหมือนกับกำลังจะบอกว่านอกจากผมแล้ว นอกจากผมแล้วที่ไม่เอาพรบนี้ยังอาจจะบอกว่าพ่อหรือบิดาไม่เอาด้วยหรือเปล่า เอาปฏิกิริยาตรงนี้ก่อนนิดนึง เอา เอา เอาเฉพาะตรงนี้เสแมววิเคราะห์หน่อยฮะ ในฐานะนักการยุทธทางการทหารนะฮะ
อ้าว ตรงนี้ล่ะพอสื่อถึงชื่อท่านเนวินก็หมายถึงผู้นำจิตวิญญาณของภูมิใจไทย ลักษณะเดียวกันกับเพื่อไทย คือท่านทักษิณผู้นำจิตวิญญาณ ถ้าสองคนเนี้ยเอาเป็นประการใดพรรคก็จะดำเนินการเป็นไปตามเช่นนั้น ฉะนั้น เลขาพรรคเอ่ยเนี่ยอาจจะเอ๊ะพรรคเอาด้วยไหมแต่พอเอ่ยชื่อบิดาแล้วอนุมานได้เลยว่าทั้งพรรคเห็นพ้องต้องกันคือไม่เอาพรบนี้แล้วจริงๆแล้วเนี่ย อนุมานต่อไปได้เลยนะ ว่าจะไม่ใช่เฉพาะเฉพาะพรรคภูมิใจไทย จะรวมถึงพรรคอีกสองพรรคไปด้วยในตัวเลยไม่ว่าจะเป็นรวมไทยสร้างชาติหรือชาติไทยพัฒนา อาจจะสามารถประเมินไปเช่นนั้นได้เพราะทั้งสามพรรคเนี้ยจริงๆแล้วก็คือพรรคกลุ่มก้อนเดียวกันที่มีผู้กำกับการแสดงคือรัฐพันลึกเดียวกันใช่ครับผมครับ
โอ้โฮ ผมเห็นคล้อยมากเลยว่า นี่คือไม่ใช่แค่บอกว่าชัยชนกชิดชอบประกาศเท่านั้นในสภา นี่นี่ประกาศในสภานะท่านผู้ชม
ครับ
ในสภาผู้แทนราษฎรเมื่อไม่นาน
<coughs> นั่นแหละครับ
เนี่ย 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 ชั่วโมงที่ผ่านๆมานี่เอง
เนี่ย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 แหละครับใช่
เออ แล้วลุกขึ้นมาให้บันทึก หนึ่ง มีบันทึกในสภา สอง แล้วประกาศอย่างงี้
ครับ
เท่ากับว่า เอ่อ บิดาก็เอาด้วย แล้วนี่เท่ากับว่าไม่ใช่ชัยชนกพูดนะ
ครับ
แปลได้อีกว่า
ใช่
นี่ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ชัยชนกพูดนะ นี่คือสิ่งที่เนวินชิดชอบพูด กล่าวได้เช่นนั้นไหมครับ เสแมวครับ
กล่าวได้เลยเพียงแต่ชิดชนกรับ สัญญาณนั้นข้อความนั้นถูกต้องมาพูดในสภาผู้แทนราษฎรแทนใช่ครับ
ร่างทรง คือเป็นร่างทรง เป็นคนพูด นะฮะ เป็นองค์ลง ในแปลว่ามีองค์ องค์ที่พูดแทนว่า
มีองค์ลง
องค์ที่ลงชัยชนกอยู่เนี่ยน่าจะชื่อเนวิน น่าจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าถ้าไม่งั้น ลูกจะไม่ประกาศอย่างนี้ แล้วลูกจะไม่บอกว่าพ่ออย่างนี้ อ่า อันนี้น่าจะมีบท อ่า ขององค์นะฮะ องค์เนี่ยลงแล้วก็บอกว่าอย่างนี้เลย นี่เท่ากับว่าเป็นเรื่องที่ต้องการส่งสัญญาณใช่หรือไม่นะฮะ แล้วก็ เอ่อ ต้องการส่งสัญญาณไปถึงใครจากผู้นำจิตวิญญาณของภูมิใจไทยครับ แม่ไม่ใช่แค่ ส่งสัญญาณถึงผู้นำจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยนะเนี่ย ผมดูแล้วเนี่ยน่าจะส่งสัญญาณถึงฝ่ายอนุรักษ์นิยมรัฐพันลึกหรืออะไรต่างๆไปด้วยไหม
นั่นแหละครับ
ไปด้วยไหม เสแมวช่วยคลายความอยากรู้ให้ผมหน่อย
ไปด้วยเลยครับ เพราะว่าตัวบิดาก็รับมาจากผู้กำกับการแสดง แล้วลูกชายก็มารับต่อจากบิดา นั่นก็หมายความว่าผู้กำกับการแสดงบอกว่าเอ้ย ไปแนวนี้ เพราะว่าสิ่งบอกเหตุที่ปรากฏการณ์ต่างๆมาเนี่ย ทำให้เห็นละพรรคเพื่อไทยเองผู้นำจิตวิญญาณพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยเริ่มอ่อนแรงลงไป เรื่อยๆใช่ครับ ฉะนั้นตรงเนี้ยที่ว่าเนี่ยยังยังยังไว้หน้าอยู่หน่อยนะ ที่บอกว่าเอ๊ะ เดี๋ยวเป็นเลื่อน หรือว่าตอนนี้เอาญัตติอื่นเร่งด่วนข้ามเข้ามาก่อน ว่าเป็นเลื่อน ยังไม่ได้ถอนนะ จริงๆเนี่ยแค่รักษาหน้ารักษาเหลี่ยม แต่จบสุดท้าย คือถอน แต่มันน่าสนใจไง ว่าตอนถอนน่ะ มันคือรัฐบาลใครเป็นผู้นำรัฐบาล ใหม่
<laughs> โอ้เสแมวพูดทำให้ผมหูผึ่งอีกแล้วนะฮะ ว่าคนที่จะถอน
ยังไงก็ถอน แต่มัน จะเป็นรัฐบาลไหนใช่ครับ
รัฐบาลไหนจะเป็นคนถอน
ใช่ครับ
รัฐบาลไหนจะเป็นคนถอนท่านผู้ชม เสแมวพูดน่าคิดโปรดอย่าลืมเสแมวนี่นี่คือเสแมวนะฮะนักวางยุทธศาสตร์นะครับฉะนั้นเนี่ยดูว่าจังหวะจะคนในการเดินในการถอยคืออย่างไรดังนั้นสิ่งที่คิดว่าเขาจะ ไม่ถอน หมายถึงว่ารัฐบาลเนี่ยบอกว่าไม่ได้ถอน เพียงแต่เลื่อนไปสภาสมัยหน้า
ครับ ครับ
สมัยประชุมหน้าเท่านั้นเอง
ครับ
แต่ว่าเสแมวมองข้ามช็อตว่านี่คือ นี่คือเขาก็แค่รอจังหวะ อันนี้ไม่ให้เสียหน้า เพราะว่าถ้าถอนตอนนี้เนี่ยมันเสียหายในทางการเมือง
ครับถูกต้อง
ฉะนั้นเขายังไม่ถอนทันที อืม
เพราะไปถึงตอนนั้นน่ะ มันก็ไม่มีใครยกมือเพียงพอที่จะผ่านรับหลักการ ถ้าถึงจุดนั้น ไม่รับหลักการนายกรัฐมนตรีก็เหลือสองทางเลือก ลาออกกับยุบสภา เป็นที่จะเหลือทางออกนะถ้ายังเป็นนายกคนปัจจุบัน ก็จะเหลือสองทาง แต่ที่เหลือสองทางนั้นน่ะสุดท้าย ก็ไม่สามารถเลือกได้สักทาง จะต้องเป็นไปตามที่ผู้กำกับกำกับอยู่ดี ให้ลาออกแล้วส่งไม้ไปใคร หรือยุบสภาหรือไม่ให้ยุบ ตัวเองตามอำนาจตามกฎหมายคืออยู่ที่ท่านนายกรัฐมนตรี แต่ในการปฏิบัติจริง ก็ มีอำนาจที่มันเหนืออำนาจที่ท่านนายกมีอยู่ใช่ครับ
ซึ่งเสแมวมองว่านี่ก็คือถอนแล้วล่ะ นะฮะ เพียงแต่ว่าจะ
อ่าใช่ครับ
จะ จะถอน อ่า ถอนให้มันมีจังหวะจะโคนถอนไม่ให้มันเสียหายในทางการเมือง เอาตรงๆไม่ให้เสียกับพรรคเพื่อไทย
อ่าที่บอกเนี่ยไม่ให้เสียหน้าไม่ให้เสียเหลี่ยม
นะฮะ ไม่ให้เสียหน้าไม่ให้เสียเหลี่ยม
แต่ยังไงมันก็ถอนเพราะเหตุผลของมันเนี่ยกฎหมายฉบับเนี้ย
อืม
มันถูกส่งสัญญาณมาอยู่แล้ว ว่ามันเป็นกฎหมายที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ คือแย้งขัดต่อยุทธศาสตร์ชาติของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ยังไม่ต้องไปพูดถึงนะว่ามันมีเหตุผลในทางที่จะส่งเสริมเศรษฐกิจเหมาะสมยังไงหรือมีความพร้อมในเรื่องเจ้าหน้าที่รัฐมีธรรมาภิบาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นตรงนี้เราสามารถเปิดคาสิโนได้สร้าง Entertainment Complex ได้นะสมมติเหตุผลอันเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าโอ้โหกฎหมายนี้ถ้าออกมาแล้วเนี่ยมันส่งเสริมสร้างเสริมเศรษฐกิจมั่นคงมั่งคั่งโอ้โหและเจ้าที่รัฐเนี่ยมีธรรมาภิบาลสามารถควบคุมกับดูแลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะต่อด้วยเหตุผลเนี้ยแต่กฎหมายนี้ก็จะผ่านไม่ได้ เพราะมันเป็นกฎหมายที่ไปขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญ ฉะนั้นมันต้องไปแก้ก่อนไม่ให้ขัด แก้ก่อนคือทำยังไงเพราะมันไปขัดแย้งในประเด็นของยุทธศาสตร์ชาติมันก็ต้องไปแก้กฎหมายยุทธศาสตร์ชาติเพื่อเปิดช่องให้กฎหมายเนี้ยมันไม่ไปขัดกับ ยุทธศาสตร์ชาติแล้วมันถึงจะมาดำเนินการขั้นตอนสองที่จะผ่านพระราชบัญญัติฉบับนี้ ใช่ครับ
ใคร ใครจะเป็นคนชี้ว่าขัดรัฐธรรมนูญขัดยุทธศาสตร์ชาติ เพราะตอนนี้ยังไม่มีการร้องศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ตัดสินใครเป็นคนชี้
การร้องมีมนุษย์หนึ่งคนไปร้องไว้แล้วนะครับแต่เป็นประเด็นเรื่องของคณะรัฐมนตรีเพราะมันยังไม่ใช่เป็นเรื่องของสภาผู้แทน นะครับแต่ถามว่าใครเป็นคนชี้ เมื่อเราเห็นกลุ่มคัดค้านที่มีพลังอำนาจทางสังคมสูงกลุ่มต่างๆเลยแต่กลุ่มที่น่าสนใจสังเกตที่สุดคือกลุ่มอดีตสสรปีห้าสิบซึ่งหนึ่งในนั้นมีท่านจรัญ ภักดีธนากุลท่านอาจารย์ใหญ่และเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและมีความเชี่ยวชาญมากก็ได้ชี้มาแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่เป็นการมาขู่นะ แต่เป็นการมาให้ความรู้และเตือนสติว่ากฎหมายฉบับนี้ มีแนวโน้มสูง ที่จะขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญในประเด็นยุทธศาสตร์ชาติและท่านก็อธิบายความแบบแบบละเอียดเรียบร้อยเลยถ้าเป็นนักกฎหมายฟังแล้วเนี่ยและ ย้อนกลับไปฉากทัศน์ที่ผ่านๆมา ถ้าตุลาอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคนนี้ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์อะไร ที่เกี่ยวข้องกับประเด็นของรัฐธรรมนูญเนี่ย มันถูกเผงตรงนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้ง ยกตัวอย่างเอาล่าสุดเลยที่ทำให้นายกเศรษฐาต้องหลุดจากเก้าอี้บางคนก็บอกเอ้ยถ้าท่านรัฐมนตรีพิชิตที่มีดูเหมือนมีตำหนิเอามาถ้าออกไปแล้วท่านเศรษฐาที่เสนอแต่งตั้งก็ต้องรอดตัว แต่ตอนนั้นก่อนหน้านั้นสักสองวัน ท่านอาจารย์จรัญก็บอกเอ้ยไม่ใช่นะ คนที่เขียนมายื่นกลุ่มวุฒิสมาชิกกลุ่มนั้นไม่ธรรมดา ถึงแม้ท่านพิชิตจะลาออกไม่ได้หมายความว่าท่านเศรษฐาจะไม่ถูกพิจารณาดำเนินการต่อไป แล้วก็เป็นจริงตามนั้นถูกพิจารณาดำเนินการต่อไปแล้วก็ถูกถอดถอนจนได้ใช่ครับผมครับ
ผมเนี่ยเป็นคนสัมภาษณ์ อาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลเองด้วยนะครับ
นั่นแหละครับที่ไม่ดีละเมื่อวานนี้ไงเนี่ยใช่ครับ
<chuckles> แล้วบอกว่านี่ไม่ได้ขู่นะ
นั่นละ
นี่เป็นการเตือน
นั่นละ
อ่า สมาชิกรัฐสภาถ้ายังขืนผ่านเนี่ย
นั่นละ
มันถึงตัวนะ ถึงตัวทุกท่านเลยนะ เอ่อ แล้วก็บอกไว้หมดเลยว่าไปร้องตรงไหนร้องยังไง
เออนั่นละ ไปด้วยกันหมด
เออ
อ่าและง่ายมากเลยนะเพราะช่องร้องเนี่ยถ้าเป็นในนามของ สภาผู้แทนก็ห้าสิบคนถ้าวุฒิยี่สิบคนเท่านั้นนะ แล้วยังไงไอ้ยี่สิบคนเนี่ยมีแน่แล้วถ้าเป็นบุคคลเนี่ยไปร้องผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินอะไรมาผ่านอัยการเอากลับวนเข้ามา
แต่พอร้อง อาจารย์จรัญบอกว่าใครก็ได้ด้วยนะ
คือช่องทางมันมีหมด
ใครก็ได้ด้วยนะไปร้อง
อ่ะถูกต้องไง ที่อันเนี้ยใครก็ได้ผู้ตรวจการแผ่นดินครบสิบห้าวันอ้าวโอเคแล้วก็อัยการสูงสุดไม่ได้วีโต้ไม่ได้คัดค้านอะไรก็ไหลเข้ามา นี่ไงแต่ถ้าเราดูปฏิกิริยาไง ที่วุฒิสมาชิกชุดปัจจุบันเลย ที่เขาที่ออกมายกมือแบบว่าส่งสัญญาณ ส่งสัญญาณเสร็จชัดเจนอีกเมื่อคืนนี้ก็ตั้งกรรมาธิการวิสามัญศึกษาเรื่องนี้เลย ฉะนั้นแค่กลุ่มนี้ล่อไปตั้งสี่สิบกว่าคนแล้ว เอาครึ่งเดียวยี่สิบก็ แล้วเขาก็สื่อสารนะถ้าไม่รู้ละผ่านมาเขายื่นแน่ เห็นไหมแต่เราเห็นชื่อกันมาที่การสองสามคนแล้วมันก็เหนื่อยแล้วเพราะในนั้นน่ะมีท่านอาจารย์จรัญด้วยท่านอาจารย์เจิมศักดิ์
อา
ใช่ไหมครับ
อา อา
อ้าวแล้วยังไงอ่ะ แล้วมันจะ มันแหมมันใช่ไหมครับอย่างเงี้ย มันก็ทำให้มันก็ ก็เนี่ย ก็เชื่อมั่นว่าจริงๆเหตุผลหลักนะ ยังไงก็ตามที่เชื่อว่าอันเนี้ยจริงๆเนี่ย ที่ถ้าจะเข้าสภาแล้วมันเกิดมีการที่จะรับหลักการเนี่ยพอเหตุผลอาจารย์จรัญเนี่ยแหละที่จริงเนี่ยคือเหตุผลหลักเลย แล้วจากนั้นเนี่ยเหตุผลอื่นก็มาเจือสมพอดี ในเรื่องของหลักการที่ทุกคนก็ไม่พึงประสงค์อะไรก็ว่ากันไป แต่เหตุผลเนี่ยเป็นเหตุผลที่ ที่ชะงัดเลย ที่ทำให้พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลายเนี่ยหันเลียหันขวางเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวเรียบร้อย นั่นแหละครับใช่ไหมครับแล้วเนี่ยแล้วการมาธิการที่ศึกษาก็บอกนะท่านอาจารย์จรัญอาจารย์แก้วสรร อาจารย์เจิมศักดิ์เป็นต้นอย่างเงี้ย
คือดูตัวบุคคล
แสดงว่าสวปัจจุบันเนี่ยฉะนั้นถ้าผ่านสภาก็ต้องไปติดกับดักสวแต่จะไปติดกับดักสวสาระก็คือว่าสวนั่นแหละจะเป็นคนกลับมายื่นเล่นงานในสภานี่แหละที่ใครยกมือผ่านไปใช่ครับผม
อืม อืม เพราะ สว มีอำนาจทางกฎหมายด้วยที่จะร้องได้หลายเรื่องด้วยและร้องได้หลายอย่างด้วยอืม
โอ้สบายยิงตรงเลย อ่าแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ คือยี่สิบคนส่งตรงศาลรัฐธรรมนูญเลย
อา อา
ม้วนเดียวจบ รับรองได้ไม่เกินหนึ่งเดือนครึ่งก็มีอันเป็นไปกันหมด ไอ้คนที่ลงชื่อใช่ครับ
อันนี้ก็คือ จบเลย ถ้าอย่างงั้น ถ้ามุมมองตามเสแมวนี่ ก็คือว่า พรบ Entertainment Complex เนี่ยหมดแล้ว จบแล้ว จบแล้ว ไม่ต้องมาพูดว่าจะถอนไม่ถอนถอยไม่ถอย
อ่ะใช่ที่จริงเนี่ยจะเป็นสื่อให้เป็น ให้เป็นข่าวมีสีสันนะโอเค แต่ปลายทางคือถอน
อืม อ่า ยังไงก็ต้องถูกถอน ไม่โดยใครก็
อ่าถูกถอน
หรืออาจจะไม่รู้รัฐบาลไหนด้วยอืม
เพียง นั่นแหละเพียงแต่ตื่นความตื่นเต้นอยู่ตรงนี้ไงคนถอนเนี่ยมันยังเป็นรัฐบาลชุดนี้อยู่ไหมเนี่ย
อืม
พอเปิดสภามา
อา เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ <chuckles> ท่านผู้ชม เสแมวพูดอะไรอีกอะ ผมหูผึ่งอีกแล้ว นี่เดี๋ยว ปิดสมัยประชุมปุ๊บ แล้วเปิดสมัยประชุมมายังจะเป็นรัฐบาลเดิมอยู่หรือเปล่า อย่างงี้เลยเหรอ?
อ้าว ก็ใช่ดิเพราะว่ารัฐบาลนี้อย่าลืมนะมันมีปัญหาคาราคาซังอยู่หลายเรื่องนะ ที่ถูกยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจของตัวท่านนายกรัฐมนตรีอ่ะ ไม่ว่าประเด็นชั้นสิบสี่ที่ดินอัมพายที่ดินเทมภาษีไอ้ตั๋ว พี เอ็น ใช่ไหมครับต่างๆเนี่ยกระบวนการเหล่านี้มันไม่ได้หยุดไปนะ มันจะมันจะมีการดำเนินการต่อเนื่องไปนะ ซึ่งและมันก็ไม่ต้องไปเกี่ยวกับเรื่องสภา
แต่เห็นทรงอยู่นะ เห็นทรงว่า เห็นทรงว่ามีข่าวที่บอกว่าผู้นำจิตวิญญาณคือคุณทักษิณเนี่ยนะครับของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
ว่า
ครับ
เอ่อ ขู่บอกว่าถ้าไม่โหวตให้นี่ อ่า เอาออกจากการร่วมรัฐบาล
ครับ
ปรากฏว่ามีเสียงสวนทันทีเลยว่า
ครับ
เอาดิ ออกก็ออกไม่โหวตให้
ครับ
มีอะไรนะฮะ ปรากฏว่า เออ ต้องถอย เนี่ยฮะ คือต้องต้อง
เห็นไหมมันพิสูจน์ทราบด้วยตัวเองแล้วในข้อเท็จจริงเลยนะ
ด้วยข้อเท็จจริงมันเป็น
นี่ในข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นตัวพิสูจน์ทราบของหมูเลยว่ามันเป็นข้อเท็จจริงนะ
เออ
แสดงว่าเสียงขู่นั้นเนี่ย มัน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 เป็นเหมือนเสียงกระซิบเท่านั้นแหละ
ตอนนี้เท่ากับว่าพรรคร่วมเนี่ยไม่รู้ว่ากี่พรรคนะ แต่ว่าแน่ๆหรือน่าเป็นไปได้ว่าจะเป็นภูมิใจไทยเป็นตัวนำนะฮะว่าไม่เอาว่าไม่เอานะฮะอาจจะมีรวมไทยสร้างชาติด้วยก็ได้หรือไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้
ใช่ ใช่ครับ เนี่ยและความโชคร้ายอีกนะพรรคที่มันเกาะเกี่ยวอยู่พรรคเพื่อไทยคือพรรคประชาชาติ ก็คือไม่เอาอยู่ด้วย เพราะแน่นอนในเงื่อนไขของศาสนา ฉะนั้นเนี่ยในเนื้อเดียวกันของเพื่อไทยเนี่ยมันแทบจะเหลือเพื่อไทยล้วนๆพรรคเดียว นอกนั้นไม่ใช่
เห็นภาพ
ฉะนั้นมันแบบที่หมูเห็นภาพเลยถึงถูกสวนทันทีเลย
ทีนี้ประชาชนท่านผู้ชมของผมก็คงต้องอยากรู้แล้วสิว่าเสแมวเอาอะไรมาพูดเนี่ยแล้วมันจะไปอย่างนั้นจริงๆไปยังไงคือไปอย่างนั้นคือไปยังไงที่บอกว่าจะมีรัฐบาลไม่รู้รัฐบาลเอ่อไหนก็ไม่รู้จะมาหลังหลังเปิดสมัยประชุมหน้า มันจะมีจะเปลี่ยนรัฐบาลมันจะเกี่ยวข้องกับการที่พรรคร่วมเนี่ยเขาเกาะเกี่ยวกันไหมพรรคร่วมที่ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยเขาเกาะเกี่ยวกัน
นั่นแหละครับ อ่าเกี่ยวสิเรื่อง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  เรื่องเกาะเกี่ยวเนี่ยใช่ ที่ที่ตรงข้ามอย่างน้อยสามพรรคเนี่ยเขาเกาะเกี่ยวกันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเขา
เสแมวเคยบอกผมว่าสามพรรคเนี่ยเขาเกาะเกี่ยวกันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเขามีข้าวต้มมัดกันอยู่อืม
เขาไม่มีโอกาสที่จะ อ่าใช่ครับ ถูกต้อง ใช่ครับ เพราะจริงๆเนี่ยเขาเกาะเกี่ยวและมีพรรคเพื่อไทยมาร่วมนะไอการกลับขั้วกลับข้างเนี่ยคือเขาเกาะเกี่ยวกันอยู่เดิมอยู่แล้ว
อันนี้
แล้วพรรคเพื่อไทยข้ามฟากมาร่วมกับเขา ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยไปเรียกเขามารวมนะ พรรคเพื่อไทยเดิมตอนที่เลือกตั้งจบมันเกาะเกี่ยวอยู่กับพรรคส้ม แล้วตัวเองกลับหัวกลับหางเนี่ยแหละไปเกาะเกี่ยวกับเขา กับสามพรรค
มีคนบอกผม เอา ระบุชื่อเลย เฮียตือสมศักดิ์ปริศนานันทกุลนะ
ครับ ครับ
แกให้สัมภาษณ์ผมเมื่อวานนี้แกบอกว่าเดี๋ยวปิดสภาเนี่ยคุณพัชระเดี๋ยวปิดสภาเนี่ยเดี๋ยวเขาไปคุยกันกระชับความสัมพันธ์เดี๋ยวมันดีกันเดี๋ยวดีกันเดี๋ยวดีกันอันนี้อันนี้มันคนละแนวกับที่เสแมวพูดเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอปิดสมัยประชุมนี่เขาไม่ใช่ดีกันนะเขาจะตีกันเขาจะฟาดกันเลยใช่ไหม
ครับ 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 อ้าว หมายความว่าที่จะคุยก็คุยกันไป แต่ก็คือต้องเป็นแค่ผู้แสดงทั้งคู่ แต่มันจะต้องเกิดมีเกิดจุดจบอย่างไรเนี่ยอยู่ที่ผู้กำกับ ก็คือรักพันลึกอยู่ดีแต่ถ้าเราไล่เหตุการณ์มาเนี่ยผู้กำกับก็ไม่ได้พึงพอใจการแสดง ของพรรคสีแดงกับผู้นำจิตวิญญาณพรรคสีแดงแล้ว ฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่เราต้องลุ้นต้องติดตามก็คือเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีคนเดียว แล้ว จาก อดีตประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ย เมื่ออภิปรายนายกคนเดียวเนี่ย มันมีอันเป็นไป ทั้งนั้น แล้วอันเนี้ยเชื่อว่าเหตุปัจจัยเนี่ยมันเอื้อที่จะให้เป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เพราะนายกคนนี้สองคนที่โดนออกไปเนี่ยไม่ว่าท่านนายกบรรหารเนี่ยเจ็ดวันที่ท่านออกเนี่ยประเด็นที่ท่านถูกเล่นงานเนี่ยอยู่แค่ประเด็นเรื่องสัญชาติอะไรเท่านั้นนะ ประเด็นเดียวท่านนายก พลเอกชวลิตก็เศรษฐกิจอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะ แต่ถ้าประเด็นนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ย แค่ในประเด็นที่อภิปรายอ่ะ ชั้นสิบสี่ที่ดินอันพายที่ดินเทมภาษีลิงคาสิโนอุยกูไอโออะไรเอาแล้วโผล่มาอีกเรื่องสามีถือ ซุกหุ้นอะไรอีกแล้วประเด็นที่ไม่ได้อยู่อภิปรายเนี่ย อีกเป็นสิบกว่าคดีนะเรียกว่าจำคดีไม่ได้เลยนะ ฉะนั้นโอกาสที่มันจะสะดุดและเกิดเหตุอันเป็นไปเนี่ย มันเกิดขึ้นได้แล้วคดีที่ถูก อะไรที่อภิปรายเนี่ย มันมีตัวอย่างอยู่แล้วเรื่องที่ดินอันพายเนี่ย มันรู้ตัวจุดจบแล้วก็รู้เวลาด้วย ถ้าเรื่องนี้มีคนไปขยายผล ถ้าวุฒิก็ยี่สิบคนสสก็ห้าสิบคนยื่นไปศาลรัฐธรรมนูญ มันก็ไปเข้าล็อกกับอดีตท่านสสหญิงสองคนก็มีอันเป็นไปมาแล้ว เกี่ยวกับเรื่องที่ดินนี่แหละ เพียงแต่ต่างกันหน่อยนั่นที่ดินสปก.นี่เป็นที่ดินวัดอาการหนักเข้าไปอีก ฉะนั้นมันรู้จุดจบ
เสแมวบอกผมครั้งหลังสุดท่านผู้ชม บอกว่าเริ่มเคาน์ดาวน์ได้เลยพฤษภา
ครับ ครับ
แล้วถ้า อันนี้ดู ดูไม่ใช่พฤษภาแล้วมั้งนี่จะเมษาแล้วมั้งหรือไง
เขาถึงบอกไงบางคนบอกว่าเทลเร็วๆเนี่ยปลายเมษาถ้าช้าก็ไปพฤษภาอะไรเนี่ยแต่ถ้าไปโหราศาสตร์ยังไงนะก็อยู่ในเกณฑ์อย่างนี้แหละ
ว้าย
ในเกณฑ์พฤษภาอะไรต่างๆเนี่ยโหราศาสตร์ได้นะโหราศาสตร์
ไม่มียามสามตาด้วย
เนี่ย
<laughs>
<laughs> คือแต่ว่าแต่ว่ามันมันมีเหตุผลประกอบจริงๆไง เราดูจากของการเคลื่อนไหวที่มาต่อต้านประเด็นคาสิโนเนี่ยเราจะเห็นเลยมันไม่ใช่เฉพาะกลุ่มตรงข้ามทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยหรือผู้นำจิตวิญญาณมันกลายเป็นว่าศัตรูเก่าเนี่ย ที่อยู่ตรงข้ามกับผู้นำจิตวิญญาณเนี่ยออกมาปรากฏเนี่ยแทบจะครบองค์เลยและที่สิ่งสำคัญนี่จะไปปรามาสไม่ได้นะ เพราะคนเหล่านี้ก็คือคนที่ล้ม รัฐบาล ของพรรคเพื่อไทยหรือไทยรักไทยในอดีตมาแล้ว ทั้งทั้งที่มีสามร้อย กว่าแต้ม สองร้อยห้าสิบเกินครึ่ง ก็ยังเรียบร้อยฉะนั้นจะไปคิดว่าเขาบ่มีไกด์ไม่มีน้ำอิ้วไม่ใช่แต่ประเด็นอันนี้ที่เขาออกมาเนี่ยแสดงว่าเขาไม่ได้บ่มีไกด์แล้วนะ เพราะม็อบจำนวนมาก หรือน้อย สาระมันอยู่ตรงไหนหรือเปล่าหมู มันอยู่ที่ว่าปลายทางเนี่ย มันสำลิดผลตามข้อเรียกร้องไหม เหมือนตอนนี้ที่เขาออกมาเคลื่อน เรื่องคาสิโนเนี่ยคปทแล้วก็โผล่มาเต็มเลยกลุ่มวิชาการใช่ไหมกลุ่มศาสนานี่ครบเลยนะไม่ว่าจะเป็นพุทธไม่ว่าจะเป็นอิสลามไม่ว่าจะเป็นคริสต์จริงไหมอดีตสวกลุ่มสวกลุ่มแรงงานกลุ่มแพทย์กลุ่มอะไรเต็มไปหมด ปั๊บเนี่ยปริมาณ ถือว่าพอสมควรในแก่นแกนนั้น แต่ที่บอกว่าไม่มีน้ำอิ้วไม่ใช่นะ เพราะเรามาดูที่ผลสัมฤทธิ์ไงก็ผลสัมฤทธิ์ก็วันนี้ไง ไอ้คาสิโนถึงต้องเลือกเพราะเขาบอกว่าเขาไม่เอาไง ผลก็ออกมาแล้วนะว่าสัมฤทธิ์ตามเขานะ แต่เขายังรุกต่อนะ เขายังรุกต่อเพื่อให้ถอนแต่ในมุมของพี่เนี่ยคือจบปลายทางมันก็ถอนอยู่ดี เพราะสัญญาณที่พรรคภูมิใจไทยส่งมาวันนี้เนี่ย มันไม่มีทางเกิดการรับหลักการมาได้
อ้าว เสี่ยแมวต้องมีภารกิจต่อไป ผมก็ถามเป็นคำถามสุดท้าย
ครับได้ครับ
เรื่องนี้ Earthquake แผ่นดินไหวไปถึงแค่กฎหมาย พรบ Entertainment Complex เท่านั้น หรือว่ามัน Earthquake แผ่นดินไหวมันกระเทือนไปถึงพรรคใหญ่ด้วย ไปถึงตัวผู้นำรัฐบาลด้วย
มัน เขาถึงบอกไง มันเกิดปัญหาขึ้นตรงปลายทางละ ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เฉพาะถอนพรบคาสิโน แต่มันไปจบบอกว่าต้องเปลี่ยนรัฐบาลเลย เพราะมันไม่ใช่เฉพาะกรณีคาสิโนมันมีปัจจัยแวดล้อมกรณีอื่นที่เกิดขึ้นไม่ว่าเรื่องกรณีแผ่นดินไหวเรื่องกรณีที่ภาษีจากสหรัฐมาต่างๆแล้วรัฐบาลเนี่ยเป็นเหตุปัจจัยที่เราจะไม่สามารถไปแก้ไขปัญหาได้ ฉะนั้นเมื่อแก้ไม่ได้ต้องคืออะไรมันก็คือต้องเปลี่ยนมันถึงจะไปพูดคุยได้เอาข้อสังเกตง่ายๆขนาดจะส่งชุดเจรจาใหญ่สุดเนี่ยที่กำลังจะไปคุยเรื่องภาษีรัฐบาลสหรัฐเนี่ย รัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยยังไปไม่ได้เลย แต่เพียงรัฐมนตรีต่างประเทศมาออกข่าวว่าผมไม่เกี่ยว แต่จากข่าวลือข่าวอ้างอะไรต่างๆเนี่ยบอกว่า ไม่ใช่ไม่เกี่ยวคือมันไปไม่ได้ เพราะมันมีปัญหาเรื่องวีซ่าจะเข้าสหรัฐ อันมีต้นทานมูลเหตุมาจากกรณีอุยกูร์ เพราะเรื่องอุยกูร์นั้นชัดเจนนะท่านรองนายกภูมิธรรมประกาศนโยบายนี้เกิดจากผมสามคน คือผมรองนายกรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีต่างประเทศและรัฐมนตรียุติธรรม ก็เข้าล็อกที่สหรัฐบอกเลยถ้าใครเกี่ยวข้องโดยตรงอุยกูร์ โดนระงับวีซ่าหมด ฉะนั้นมันสามารถอนุมานได้ว่าเอ๊ะรัฐมนตรีต่างประเทศมีปัญหาเรื่องวีซ่านี้หรือไม่ใช่ครับผมครับ
โอ้โฮ นี่บานไปเรื่องอื่นอีกนะเนี่ย บานไปเรื่องอื่นอีก
อ่ะนี่ไง แล้วพอมันบานไปอย่างนี้ถามหน่อยว่าเราจะแก้ไขปัญหาได้อย่างไร
เออ
เสร็จภัยคุกคามที่เกิดขึ้นจากฝ่ายมหาอำนาจเนี่ยรัฐมหาอำนาจเนี่ย
ค่ะ
แล้วประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาเรื่องภาษีไม่พอนะในเรื่องของรัฐมหาอำนาจของตรงนี้ซึ่งเราใช้หลักนิยมฝ่ายความมั่นคงเนี่ยใช้หลักนิยมของสหรัฐอเมริกา ถ้าเราไปเกิดข้อจำกัดกับสหรัฐเนี่ย โดยเฉพาะท่านรองนายกรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยอ้าวแล้วจะไปคุยกับเขายังไง ในภาวะภัยคุกคามที่เผชิญอยู่
อา
ฉะนั้นทางแก้ของสามรัฐมนตรีเนี่ย มันมีแค่สองทางนะ ย้ายไปรับผิดชอบงานใหม่ กับต้องเอาออกจากคณะรัฐมนตรี แต่ทั้งสามท่านที่เราเอ่ยมาเนี่ย มันกระบี่มือหนึ่งกระบี่มือขวาท่านนายกรัฐมนตรีหมดนะ
อืม ตา
นี่ไงมันถึงบอกว่าไม่ใช่เฉพาะเรื่องคาสิโนมันจะกลายเนี่ยเหมือนม็อบที่บอกเนี่ยไม่ได้ไปจบที่คาสิโนกันแล้ว
ย ๆ ๆ ๆอืม อืม อืม
เริ่มสื่อไปต่อว่ามันไม่ใช่ ที่ถอนออกเนี่ยมันถอนทั้งคาสิโนแล้วก็ถอนทั้งรัฐบาลชุดนี้ออกไป
อืม อืม
การนี้ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดจากเหตุผลที่กล่าวมาแล้วข้างต้นครับผม
อืม ครับ ครับ แหม่ จนใจจริง ๆ คุยกับเสแมวได้เท่านี้ เสแมวมีภารกิจอื่นอีกนะครับ
ครับ
ขอขอบพระคุณมาก
ครับ
แล้วก็มาสังเคราะห์กันต่อไปในอนาคต ขอบพระคุณครับ เสแมวครับพลโทภราดรพัฒนถาบุตร
ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับผมครับ
อดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติครับ ท่านผู้ชมครับ โอ้โฮ ตาย ๆ ๆ ๆ ฟังประเด็นดูประเด็นแล้ว ดู ดู ดูจะไป Go so big ไป Go so big แล้วจะไปไกล และจะไปเร็วอีกต่างหากนะฮะ อ้าว คงได้แต่เพียงเท่านี้ กลับมาพบกันใหม่ จันทร์ถึงศุกร์ Politicize บ่ายสาม บ่ายสี่ ทาง Zaabnews ในทุกช่องทาง สวัสดีครับ